ใช่แต่สาวๆที่จะมีฮีโร่ในดวงใจนะคะ Poh Natthawut ก็มีเหมือนกันมาทีเดียวสองคนเลยค่ะ
Poh Natthawut ควงคุณพ่อและคุณแม่มาร่วมรายการวันวานยังหวานอยู่ พร้อมถ่ายทอดเรื่องราวน่ารักน่ารักในครอบครัวสกิดใจให้ยิ้มกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีเคล็ดลับเติมกำลังใจในช่วงที่คุณพ่อของปอป่วยหนัก เพียงแค่บอกรักคอยดูแลใกล้ชิด และอีกหลายวิธีต้องติดตามค่ะ ด้านหวานใจเอพรทิพย์ก็มาให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างด้วย แฟนๆที่กำลังลุ้นข่าวดีของคู่นี้ แววมาว่าอีกไม่นานนี้ค่ะ
คิดกันแล้วว่าปีหน้าก็จะให้เขาแต่งงานกันสักทีฮะ ก็อยู่ที่ว่าเขาจะคิดกันยังไง อืมบอกว่าไงล่ะ
โอ้ก็พูดกันสักขนาดนี้แล้วนะแต่เราก็ต้องพูดได้เลยว่าคือเรากับเอก็คือคนในครอบครัวของเราแล้วล่ะ เหมือนเราก็อยู่เราก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวของเอเพราะฉะนั้น พ่อแม่เอผมก็รักเหมือนพ่อแม่ผมเองนึกออกไหมฮะเอก็รักพ่อแม่เราเหมือนพ่อแม่เขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ ที่ว่า แค่งานแต่งมันอาจจะไม่ใช่ไม่ได้ส่วนสำคัญ
ก็แค่รอวันเวลาที่
เท่านั้นเอง
เป็นทางการถ้าเขามีได้เร็วก็ดี ก็อยากจะมีหลาน เร็วๆเหมือนกันนะ